สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนัสรี เนียมประพันธ์นะคะ วันนี้จะมาประกอบคอมแบบจำลองนะคะ โดยใช้โปรแกรม Pc Building Simulator นะคะ เราก็จะมาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือหน้าตาของโปรแกรมนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ ให้เราคลิกตัวเลือกที่สองนะคะ นี่นะคะมันก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า Hi and welcome to Pc Building Simulator นะคะ ก็คือว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ Pc Building Simulator นะคะ ถ้ากดตัว I ก็จะเป็นหน้าร้านค้านะคะ และถ้าเรากดตัว T ก็จะไปก็จะคือการปิดข้อความค่ะ นี่นะคะ กดตัว I นะคะ เรามาที่ร้านค้ากันนะคะ ก็มีมากมายเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ค่ะ ไม่ว่ากราฟิก ซี พี ยู Motherboard Memory Power Supply Case Cooling เดี๋ยวอ่านไม่ออกค่ะ นี่ค่ะมีอะไรคะเราก็กด E S C นะคะ ปิดร้านค้าไป แล้วก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาอย่างนี้ค่ะว่า to get start อะไรเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนให้เราไปเลือกซื้อ Standoff นะคะ กด I ค่ะ มาค่ะ แล้วก็เลือกซื้อ แล้วก็กดซื้อ Standoff ได้เลยค่ะ พอเราซื้อ Standoff เสร็จ กดตัว T ค่ะ เพื่อปิดข้อความออกค่ะ ต่อมานะคะ เขาก็จะให้เราไขน็อตค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมารู้จักปุ่มก่อนนะคะ ถ้าตัว A ไปทางซ้าย D ไปทางขวา S ถอยหลัง แล้วก็ W เดินหน้าค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาไขน็อตกัน พอเราไขน็อตเสร็จนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาค่ะว่า ต่อไปนะคะ ให้เราทำการซื้อ ซี พี ยู นะคะ The Motherboard Intel The Power Supply ให้เราไปซื้อ Power Supply นะคะ กดตัว I ค่ะ เพื่อไปร้านค้า อ๋อ ให้เราซื้อนี่นะคะ The Mail Gate กดตัว I เพื่อมาร้านค้านะคะ ให้เรากดที่ Power Supply แล้วก็ซื้อ Smart ห้าร้อย วัตต์ได้เลยค่ะ กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ กดไปที่สีเขียว แล้วพอเรากดติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีข้อความขึ้นมานะคะว่า now we are going to install the I O shield I O chip the I O chip นะคะ ให้เราไปซื้อ I O chip ค่ะ กดตัว I นะคะ ให้เรา นี่ค่ะ แล้วก็ซื้อได้เลยค่ะ แล้วกดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ ให้เราทำการติดตั้งได้เลยค่ะ พอการติดตั้งเสร็จก็จะมีข้อความขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ กดตัว เขาบอกว่า now open your inventory นะคะ ให้ไปที่ motherboard ค่ะ กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ ให้เรากดตัว I ขึ้นมานะคะ ให้ซื้อ motherboard แล้วให้ซื้อ ASUS นะคะ กดตัว T ปิดข้อความค่ะ ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ พอติดตั้งเสร็จนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เขาจะบอกประมาณ เขาบอกว่าให้เรา at this point realize you want Intel the suck on one in very standard but the part in this game are ให้เรากดตัว T กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ ตัว T ปิดข้อความค่ะ อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ นี่ค่ะพอเรากดตัว T เสร็จก็จะขึ้นมาอีกข้อความหนึ่งว่า next we are going to Intel the C P U this is the component ให้เราเปิด ซี พี ยู ค่ะ เรากดปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ แล้ว ซี พี ยู เราก็จะเปิดนะคะ พอเราเปิดเสร็จก็จะมีข้อความขึ้นมาว่า now to Intel ให้เราไปเลือกซื้อ ซี พี ยู ค่ะ เรามาที่ร้านค้านะคะ กด ซี พี ยู เลือกซื้อได้เลยค่ะ เราซื้อเสร็จกดตัว T ค่ะ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ พอการทำติดตั้งเสร็จให้เราอย่าลืมปิดฝาครอบนะคะ เราก็ทำการปิดฝา ให้ลง เนี่ยค่ะ ก็ทำการปิดฝาเสร็จนะคะ แล้วอย่าลืมกดล็อกด้วยนะคะ พอล็อกเสร็จนะคะ เราก็จะมีข้อความขึ้นมาอีกค่ะว่า now we will apply ให้เราไปทำการซื้อซิลิโคนนะคะ เพื่อที่จะมาทา ทา ซี พี ยู ค่ะ กดตัว I เพื่อมาร้านค้าแล้วนะคะ ให้เราเลือกซื้อซิลิโคนนะคะ อยู่ใน ใน นี่ค่ะ ซิลิโคน ตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ แล้วทำการยาซิลิโคนได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ซี พี ยู Cooler to do ให้เราไปซื้อ ซี พี ยู Cooler นะคะ กดตัว T กดตัว I ค่ะ ซื้อ Cooling ซื้อ Stock Cooler นะคะ กดตัว T เพื่อปิดข้อความ แล้วทำการติดตั้งเลยค่ะ ติดตั้งเสร็จก็จะมีข้อความขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ว่าให้เราไปซื้อนะคะ กดตัว I กด นี่นะคะ เลือกซื้อนี้นะคะ กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ แล้วทำการ ติดตั้งได้เลยค่ะ ก็ติดตั้งเสร็จก็จะมีข้อความขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปให้เราทำการเปิด แรมนะคะ ให้เราทำการเปิดให้หมดทั้งแปดอันเลยค่ะ เราต้องเปิดให้หมดนะคะ ทั้งแปดอัน พอเราเปิดแปดอันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมาค่ะว่า now select the module in your inverter ให้เราเลือกซื้อที่ memory นะคะ เรากดเข้าไปที่ memory ไม่กดไม่ได้อะ ซื้อที่ memory นะคะ แล้วให้เราซื้อ กดตัวทีเพื่อปิดข้อความค่ะ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ จากนั้นไปค่ะ ให้ครบทุกอันนะคะ พอติดตั้งเสร็จก็จะมีอย่างนี้ขึ้นมานะคะ ว่าให้เราซื้อ ฮาร์ดดิสก์ค่ะ ไปที่กดตัว I เพื่อมาที่ร้านค้านะคะ เราไปที่คำสั่ง memory ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ นี่นะคะ ซื้อฮาร์ดดิสก์นะคะ แล้วก็กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ แล้วทำการติดตั้งได้เลยค่ะ พอติดตั้งเสร็จนะคะ เขาก็จะบอกให้เราซื้อ Cooling นะคะ ไปที่ Cooling กดตัว T เพื่อปิดข้อความ กด แล้วก็กดตัว I เพื่อมาร้านค้านะคะ Cooling แล้วก็ทำการซื้อ Smart Fan ด้วยค่ะ Sample Fan แล้วเราก็กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ แล้วเราทำการติดตั้งได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีข้อความขึ้นมานะคะ ว่าให้เราต่อไปนะคะ ให้เราต่อสายไฟ ให้เรากด เอฟ หนึ่ง นะคะ to call mode query store to enter cable นี่ค่ะ cable with the corner นะคะ ให้เรากดอันที่ ให้เรากด เอฟ หนึ่ง นะคะ แล้วให้เราเลือกอันที่สามค่ะ พอเราเลือกอันที่สามเสร็จแล้วนะคะ กดตัว T เพื่อปิดข้อความค่ะ เราจะมาประกอบสายแรกกันเลยนะคะ สายแรกนะคะ ให้เราเลือกสาย พี ซี พี ซี เอส หนึ่ง สิบสอง โวลต์นะคะ ทำการติดตั้งเลยค่ะ สายที่สองนะคะ ให้เลือกเลือกสาย นี่นะคะ ต่อไปสายที่สามนะคะ สายที่สามนะคะ ให้เราเลือกสาย ยี่สิบสี่ พินค่ะ แล้วเรากดตัวทีนะคะ เพื่อปิดข้อความค่ะ ก็ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ สายต่อมานะคะ สายต่อมานะคะ สายที่สี่ให้เราเลือกสายหก หก พินนะคะ ทำการติดตั้งค่ะ อันนี้เลือกเป็นแปดพินค่ะ กดตัวทีปิดข้อความค่ะ กดตัวทีแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยค่ะ อันนี้ก็ หมดแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาต่อสาย SATA กันค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เรา คอมค้าง ให้เราไปหมุนเคสก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ติดตั้งสาย SATA ได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาติดสาย SATA กันนะคะ ไม่ได้ เราจะแรกเลยค่ะ SATA Power นะคะ กดตัวทีเพื่อปิดข้อความค่ะ ต่อมานะคะ เราจะกด SATA ธรรมดานะคะ กดตัวทีเพื่อปิดข้อความค่ะ อันนี้นะคะคือยินดีต้อนยินด้วยนะคะ คุณได้ประกอบ คอมแบบจำลองเสร็จแล้วนะคะ Congratulations ค่ะ ขอบคุณค่ะ